ตลาดท่าเสด็จจังหวัดหนองคายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขงเส้นแบ่งพรมแดนไทยลาวนะครับที่ทุกท่านน่าจะหาโอกาสไปเที่ยวกันอย่างน้อยก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ตลาดท่าเสด็จแห่งนี้จะมีอะไรน่าเที่ยวน่าสนใจกันบ้างต้องไปชมกันเลยครับ ตลาดท่าเสด็จหรือตลาดอินโดจีนเดิมชาวบ้านเรียกกันว่าตลาดท่าเรือเพราะในสมัยที่ยังไม่มีสะพานมิตรภาพไทยลาวเหมือนปัจจุบันประชาชนทั้งสองฝั่งโขงจะต้องใช้เรือในการสัญจรไปมาทำการค้าระหว่างชายแดนที่นี่จึงมีด่านตรวจคนเข้าเมืองและทำหนังสือเดินทางผ่านแดนกระทั่งเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดหนองคายโดยพระองค์ได้เสด็จขึ้นจากเรือพระที่นั่งณตลาดท่าเรือแห่งนี้ซึ่งต่อมาจึงได้มีการเปลี่ยนชื่อจากตลาดท่าเรือมาเป็นตลาดท่าเสด็จจนถึงปัจจุบันครับ
ก็อาคารนี้เลยนะคะ เดิมเป็นท่าเรือเก่าค่ะ เป็นท่าเรือหลวงแห่งแรกนะคะ ที่ใช้ไปมาหาสู่ระหว่างประเทศไทยและทางฝั่งประเทศลาวค่ะ แล้วก็เป็นที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองเดิมนะคะค่ะ แล้วก็เข้าไปชมในอาคารที่เราทำเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ไว้มีข้อมูลทางประวัติศาสตร์ มีภาพท่าเรือเก่าค่ะ เหตุการณ์สำคัญสำคัญของหนองคายเอาไว้ค่ะ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยค่ะ ที่สำคัญได้ดูแลพี่น้องวีลแชร์ด้วยค่ะ ก็คิดว่ามันมีความจำเป็นค่ะที่เราจะต้องดูแลทุกๆคนค่ะ โดยเฉพาะที่ท่านที่ต้องใช้วีลแชร์ค่ะ ที่จะอำนวยความสะดวกให้เข้าถึงทุกที่ค่ะ
ก็วันนี้นะคะเราก็ได้มาเห็นการท่องเที่ยวแบบอารยสถาปัตย์นะคะ ทางสภาต่อไปก็คงจะผลักดันนะคะ ให้ทุกแหล่งท่องเที่ยวต้องมีอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับ มนุษย์ล้อหรือผู้สูงอายุนะคะ ไม่ว่าทางเดินหรือว่าห้องน้ำต่างๆนะคะสำคัญที่สุดหนองคายเราเนี่ยคะได้รับ มาตรฐานการท่องเที่ยวเป็นอันดับเจ็ดของโลกอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้คงจะเสริมเสริมให้นักท่องเที่ยวได้มีมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะรองรับ ผู้สูงอายุจากต่างประเทศอะไรด้วยนะคะ
และในช่วงเย็นวันเสาร์ตั้งแต่บริเวณหน้าวัดหายโศกจนถึงตลาดท่าเสด็จทางเทศบาลเมืองหนองคายก็จัดให้มีถนนคนเดินริมโขงหรือตลาดแคมของเพื่อให้ชาวบ้านนำสินค้าพื้นเมืองทั้งของกินของใช้และของที่ระลึกต่างๆมาวางขายให้แก่นักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางมาเยือนเมืองหนองคายครับ
หนองคายเรามีความพร้อมแล้วนะคะ ที่จะเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยว แล้วก็มีมุมดีๆ ที่จะให้ทุกท่านนะคะ มาเช็คอินที่นี่อย่างตรงนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ ริมน้ำโขงก็จะบรรยากาศดีค่ะ ไม่มีมลภาวะนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ ยังไงก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ มาเที่ยวจังหวัดหนองคายได้ค่ะหนองคายยินดีต้อนรับค่ะ
ส่วนเรื่องอารยสถาปัตย์ทางผู้บริหารจังหวัดหนองคายก็พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนและพัฒนาให้จังหวัดหนองคายเป็นเมือง Friendly Design ที่ตอบโจทย์การรองรับสังคมผู้สูงวัยและส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยเพื่อคนทั้งมวลครับ
ในส่วนของท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลเมืองหนองคายนะครับรวมทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็พร้อมที่จะน้อมรับนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเพื่อจะขับเคลื่อนนโยบายอารยสถาปัตย์ซึ่งมนุษย์ล้อนะครับที่ท่านมาทัวร์ที่หนองคายท่านไม่ต้องห่วงนะครับจากนี้ไปท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของชาวจังหวัดหนองคายพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
เส้นทางแนะนำสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นท่านสามารถนำรถยนต์มาจอดณจุดจอดรถสำหรับผู้พิการตรงจุดชมวิวริมแม่น้ำโขงจากนั้นก็จะมีทางลาดให้ได้เลาะชมวิวริมฝั่งโขงไปจนถึงตลาดท่าเสด็จได้โดยสะดวกและปลอดภัยครับ แต่ที่ต้องทำเพิ่มเติมโดยด่วนนั่นก็คือห้องสุขาสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นนี่แหละครับโดยยึดหลักการออกแบบห้องสุขา Friendly Design ตามคู่มือการออกแบบอารยสถาปัตย์ซึ่งทุกท่านสามารถโหลดฟรีได้ทางเว็บไซต์และ Facebook Tourism for All ครับ นี่เลยครับร่วมกันพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้คนทุกกลุ่มวัยทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้มาเที่ยวกันได้สะดวกปลอดภัยที่ตลาดท่าเสด็จริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายครับ เมืองบั้งไฟพญานาคจังหวัดหนองคายส่งเสริมอารยสถาปัตย์รองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเย้